คุณลุงสมพร
ผมเนี่ย รับซื้อหมามาจาก เขา
จริงเหรอฮะ
จริงสิ
ไม่ได้ร้องเพลงไม่ต้องจริงสิ เปิดเผยไปเลยเขาอาจจะไม่รู้ว่าคุณเป็นคนขายหมาจริง
ไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เอาอย่าโอ้โห สมพร
เปิดไปเลย
เขากลัวอะไรกันผมมีไลน์มายืนยันไลน์ที่เราคุยตกลงซื้อหมากันมา
เพิ่งได้มาครับตัวนี้เด็ดมากสนใจไหมตัวละ 2,500
พี่ไลน์ไปขายกับเขานะฮะ
ถูกต้อง
นี่ยังไม่จบ
ซื้อขายกันมานานแล้ว ลดหน่อยได้ไหมพี่
ลดหน่อยได้ไหม
สมพร
อยากได้ทั้งสองตัว
สมพร
อยากได้ทั้งสองตัว แล้วคุณปังก็ตอบเลยฮะ
ขนเรียบเงากินง่าย
ขับถ่ายเป็นที่ ไม่มีเห็บแต่เล็บ ขบนิดหน่อย
คุณอาจจะแอบอ้างก็ได้ว่าคุณเป็นคนเลี้ยงสุนัขหรือว่าคนขายหมา
ผมเลี้ยงสุนัขผมเป็นคนรักสุนัข
ผมไม่เชื่อ
ไม่นี่เป็นหวัด
ต้องให้ผมอธิบายเท่าไหร่
เฮ้ย
ฮะ
ไอ้หน้าหมา
นี่คุณถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยใครๆก็รู้เลยคุณน่ะเป็นคนซื้อหมาหรือมีหมาเต็มไปหมดเลย
ชั่วผมมันเป็นคน ผมเป็นคนฝึกหมารักหมาตลอด ผมรักหมา
แหมไปเปิดทาง
แหม
ไปเปิดทางโอ้โดนเลย
ปี6ยอมติดตลกอีก6 ปี
ต้องขอบใจนะ
นี่แหละครับที่คนที่เลี้ยง
เอา
แหมคุณมั่นใจได้ยังไงว่าคุณอย่างนั้นฮะ เป็นอะไรกับทรงผม จะปัดอะไรนักหนาก็มีอยู่เท่านี้
มันเป็นสไตล์ของเขา
ผมเป็นคนรักหมา แต่ก็ตัดขนหมามาแปะแล้วกัน
ทำไม
ล่วงบ่อยครับเป็นดูแลหมาไม่ได้ดูแลตัวเองครับ
เป็นอะไรนะ MSN
โอ้ฝึกมาดีนะฝึกมาเคย
ยังไงนะ SSN
ใช่ค่ะโอ้นี่
MSN
อ๋อนี่โยนอะไรก็คาบเหรอคะ
เก่งมากเก่งมาก เก่งมากเก่งมาก
นี่ครับ คุณชอบผู้ชายกล้ามโตแบบนี้ คุณแฉอะไรครับเข้าไป
แฉอะไรจะแฉอะไร
คือความจริงแล้วครับ
ใครทำไอ้ชุดให้มึงเนี่ยฮะ
ปั่นไปด้วยปั่นจักรยานไปด้วย
จะเป็นอะไรเป็นนักกล้ามหรือเป็นฮักหรือเป็นนินจาเต่าอธิบาย
โชว์เลย
อธิบายหน่อยสิว่ามันยังไงชุดอะไร
นี่ คุณดูคนนี้ปั่นไปด้วยนี่นี่นี่ความแข็งแรงของเขาคุณไปเฝ้าดูเขา
ไอตัวพวกเนี้ยไอ้แจ๊คก็เล่นดีตัวพวกเนี้ยเอาพวกนี้มา
มันติดขายเสื้อพี่
ฮะ
มันติดขายเสื้อ
ไม่โจกไอ้แจ๊ดไอ้แจ๊คอะไรพวกเนี้ยเล่นดี
อ๋อเหรอจริงป่ะเนี่ย
เอาพวกนี้มาทำไมเหรอ ค่าตัวน้อยหรือไง
ผมมาเล่นฟิตเนสทุกวันเลยครับ จะได้พี่
เออว่ะมันเหมือนนินจาเต่า
อะไรแล้วเล่นฟิตเนสแล้วทำไมมันแฉอะไร
เอาดิ7 ปีแล้วผมยังวางดัมเบลนี้ไม่ได้เลย
ลงมาเลยลงมา
เดี๋ยวก็ให้ขึ้นเดี๋ยวก็ให้ลงจะ
ลงไม่ถนัด
ไปเลยไปเลย ไปแฉเลย
เดี๋ยว
เขาไปแอบดูคุณยังไงฮะ
แอบดูผมหลงไหลในรูปร่างของผม
จะเข้าไปช่วยมึงถอดชุด ดูแล้วว่ามึงถอดไม่ได้แน่สภาพนี้
เขาชอบคุณใช่ไหม
เขาชอบผมเขาพยายามชวนผมไปนู่นไปนี่ไปนั่น
ชวนอะไรพูดดีชวนอะไร
อยากจะ
ชวนอะไร
ไป
เถอะ
อาจารย์นพพรอาจารย์
อาจารย์
อาจารย์
ไม่ลืมตัวนึกว่าไอ้หนุมาน นึกว่าหนุมาน
คุยกันใกล้ๆเลย
อะไร
เขา
พูดให้ดีนะ
ชวนผมไปกินข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ร้านเขาอร่อย
ที่ไหนที่ไหน
สายอะไร
พุทธมณฑลสาย
สายอะไร
สายอะไรสาย
สายสี่ครับผมสายสี่
ถีบง่ายนะถีบง่ายนะอยู่นี่นะ
พอผมไม่กินผมก็ได้ผอมเพราะข้าวมันไก่นั่นแหละครับผม
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเปิดพัดลมเบอร์3หนังไก่กระเด็นปิวไปติด
ช่วยแก้ข่าวเลยหนังไก่มันเบาขนาดนั้นเหรอไอ้เปิดไป
อันนี้ไม่แก้อันนี้ไม่แก้
เพราะอะไร
เรื่องจริง ไงต่อไงต่อ
ครับผมก็ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอดอาหารครับผมแล้วก็เบื่ออาหารก็เลยทำให้ผมหุ่นดีครับผมสุขภาพดีครับผม
เมื่อกี้เขาบอกเขาอยากท้าชกครับ
ท้าอะไร
ท้าชกครับ บอกท้าชกแบบชกจริงอ่ะ
ต่อยท้องอ่ะเหรอ
ต่อยท้องอ่ะ
มา
กล้าหรือเปล่า
มาเนี่ยไอ้ถ้าเกิดสมมติว่าวันใดที่มันเอาไอ้ดัมเบลออกเมื่อไหร่แล้วก็มาชกกับกูเลย
มา
เอาดัมเบลออกได้ไหม
เอาได้ออกได้ออกได้ ปึ๊บโอ้โหมันมัดแน่นด้วยนี่โอ้โหหนักเลยครับพี่
ไอ้คนทำคงทำเสร็จคงดีใจน่าดูอ่ะ
นี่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 
มา ต่อยเขาเฮ้ยมันต้องเนี่ยเอาออกด้วยดินี่ออกด้วย
เลยข้างบนข้างบน
อะไรบ่นอะไร
เปล่าครับพี่
ไม่ต้องบ่นตลกเล่นได้หมดเลย
บ่นเหรอพี่
เดี๋ยว พี่นกทำงานแล้วพี่นก
พี่นกทำงาน
พี่นกเผลอได้ไหมพี่นกทำงาน ช่วยๆเขานะพี่นกนะ
อยากเห็นคนเจ็บ
อะ
อยากเห็นคนเจ็บ
อยากเห็นคนเจ็บด้วย
อยากเห็นพี่หลงเจ็บ
เอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์
เอาอย่างนี้ดีกว่านะถ้าเป็นไอ้นี่นะครับพี่ให้มันต่อยพี่ให้มันต่อยทีเดียวพี่ให้มันต่อยทีนึงสองทีแต่พี่ต่อยมันแค่ทีเดียว
เอาหรือเปล่ากล้าหรือเปล่า
แต่ว่าให้มันต่อยแบบสุดแรงเกิดเลย
กล้าหรือเปล่า
ไม่ห้าวเหลือเกินนะเราอะ
ตอนแรก
ผมชอบยุให้เขา
ตอนแรกพี่ไม่ตอนแรกพี่ก็จะต่อยกับเองไงให้ต่อยกันแหละพอเห็นด้วยตอนไอ้นี่ปั๊บเนี่ย มาเองเลยดีกว่ามา มาก
ล้าหรือเปล่า
เอาสิ
มาดิยืนเลยข้างล่างมายืน
ดีมันต้องเล่นอย่างนี้
ยิงบน
คนละหมัดเลยยัดหมัดหนึ่งหอยหมัดหนึ่ง
เอายังมีผมอยู่ด้วยครับ
มาเลย พร้อมหนึ่งตึ๊ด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 อ่ะไปพร้อม1 2 3ไปนะ เฮ้ยเอาจริงเอาจริง
อะไร
ไปบอกให้มันไปต่อยที่บ้านไป
มันต่อย
ไปว่าให้มันเลย นี่มานี่มานี่มานี่ มาเก่ง
คือ
เก่ง
เชื่อแหละครับพี่
เร็วทำไมทำไม่ถูกใจ
มาเก่งเก่ง
เอาให้เขาดูทำให้ดู
เก่งดีๆ
ไหนดิ
จะแตก
ไม่แต่เก่งสิเก่ง
เก่ง
ปาตะกา
อย่างนี้
เก่งไงเก่งไงมัน
นี่ลองดูอย่างนี้ ทำให้ดู
เก่งเก่งเก่ง
เก่ง
เดี๋ยวเก่งไม่เป็น
เ
ก่ง
เก่งดี
กูรับเก่งเก่งเก่ง
หนุมานไม่กลัวใคร
เฮ้ย
ต่อยแบบ
นี่หอยเองหอยหอยหอยนี่นี่
เจ็บละ ไม่ใช่แบบมันเล่นจริงๆยังแบบแสดงอะแสดงกันเงี้ย
อันนี้ของจริง
ต้องแบบของจริงสิ ว่าหอยเนี่ยแบบ
ไม่นับเลย
สาวสาวอย่างนี้ช่วง
เฮ้ยโอ้โหพี่ลง
ฮะ
จุก
เอาเฮ้ยไอ้นั่นทำอะไร
ไปลอยนะไปลอย
ให้ต่อยเขาไม่ต่อยเขา
ผมพี่ผมไม่ได้เล่นน้ำฝนนะพี่
ไม่น่าโกงกันขนาด จริงๆเชื่อแล้วว่าแข็ง โอเคไม่ใช่ก็ไม่ใช่ อ้าวนี่อาร์ตสูตรที่คุณอยากกินไงที่คุณบอกแล้วเขาบอกว่าเขายังไม่ได้มีอะไรกับคุณ
บ้าเลยอาร์ต แล้ว ความจริงแล้วอาร์ตอยากได้มดดำ
ฮะ เอาแล้วเอาแล้วนี่คุณถ่ายเหรอ
อ๋อเขาถ่ายเองก็ถืออยู่อ่ะ
เขาก็ถ่ายเองอยู่แล้วก็ถืออยู่เขาถือ
ถ่ายเองไว้จบดิ
มดดำถ่ายเองมดดำถ่ายเอง
นี่แล้วดันไปข้างหน้านะ วับนี่ดูแล้วไม่ถึงพื้นด้วยลอยอยู่เห็นเปล่า แล้วดึงกลับมานะ
โอ้โห เรียกได้ว่ามันเป็นท่าเบสิก
เดี๋ยวแป๊บนึง เล่นต่อ
เอาแล้วเลือด
มดดำเป็นไรอะมดดำ
เลือดมดดำ
เลือดกำเดาไหลมดดำ
เอาเลือดเหรอเออตบยุงเมื่อกี้มั้ง เอาเล่นอีกทีดิเอาเล่นอีกที
บ้าตบยุงตบยังไงวะยุงมันกัดตรงไหนเนี่ยเฮ้ย ยุงมันกัดตรงไหน
กัดที่ปากมั้งไม่รู้ว่าตบไปเรื่อยถูไปเรื่อย
เลือดกำเดาไหล
ผมอยากให้คุณมดดำลองสาธิตท่านี้ดูหน่อย ลองดูหน่อย ลองดูหน่อย ลองดูหน่อย
มดดำทำได้เหรอ
โอ้ยสบายเขาแข็งแรง
เพิ่งกินข้าวมาด้วย
มดดำเอาเลย
ไป
ขึ้นเองขึ้นเอง
กลับมา
ขึ้นเอง
กลับมามดดำลูกกลับมามดดำขึ้นมาพี่ลอยขึ้นมาลอยขึ้นมามดดำแล้วกลับมากลับมาลูกกลับมากลับมากลับมา
โอ้ตะคิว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 
ตะคิวกินตะคิวตะคิว ตะคิว
จริงเหรอ
ตะคิวจริงตะคิวจริง
แข็งแรง ตะคิวจริง
ตะคิวจริง โอ้ตะคิวจริงตะคิวจริง
โอ้ยแข็งเป๊กเลยแข็งเป๊กแข็งเป๊กเลยพี่มดดำ
อ๋อ ตะคิวจริง
เฮ้ยนี่มันอาจจะเป็นอาการของลมบ้าหมู
เฮ้ย
เฮ้ยบ้าหมู
ลมบ้าหมู
ลมบ้าหมูเปล่า
คือมันอันตรายตรงที่คนไข้จะกัดลิ้นตัวเอง
อ๋อ
ต้องเอาช้อนยัด
ช้อนยัดเดี๋ยว
ให้
ได้นะได้นะโอเคป่ะ
หมอดูหน่อยมีไข้ไหม
ไม่ใช่ประหลอด จะบ้าเหรอ หายโอเคนะไม่กัดลิ้นตัวเองนะ
ไม่กัดตะคริวเป็นไงตะคริวเป็นไง
อ๋อเอาตะคริวอมช้อนหายเลยเนาะ
โอ้ยตายเป็นจริงเหรอเนี่ย
จริงๆครับ
จะมีใครเป็นลมบ้าหมูอีกไหมเนี่ยฮะ
โอ้โหมันเก่งทั้ง